สวัสดีครับแม่แม่นะครับซื้อวันนี้นะครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับจุกๆนะครับราคาสามร้อยนะครับตกละชิ้นสองบาทกว่าๆเองนะครับคุ้มค่ามากนะครับตัวนี้นะครับเป็นมันเพิ่มนะครับนำเข้าจากญี่ปุ่นเลยนะครับผมคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับผมนะครับไม่ระคายเคืองต่อผิวเด็กนะครับผมมีความอ่อนนุ่มนะครับแล้วก็นุ่มนวลนะครับสามารถดูดซับน้ำได้ดีมากเลยนะครับน้องๆใช้และชอบนะครับผมนะครับไม่ว่าน้องๆจะนอนตาในนะครับผมตัวนี้นะครับเอาอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับความหน้าของแพมเพิร์สตัวนี้กันนะครับผมตัวนี้นะครับจะมีที่แคะด้านบนนี้เลยนะครับผมนะครับเราก็ปัดลงไปนะครับแคะง่ายๆนะครับผมนี่เลยนะครับจะแคะแบบนี้นะครับหนึ่งตุ้งนะครับจะมีห้าสิบชิ้นเลยนะครับตัวนี้เป็นไส้ L นะครับผมนะครับ นี่เลยนะครับแพมเพิร์สของคอนะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนะครับนี่นะครับ นะครับ ส่วน เอวตัวนี้นะครับจะยืดนุ่มมากนะครับไม่รัดเอวให้น้องนะครับไม่ทำให้น้องเจ็บเอวนะครับผมนะครับส่วนด้านข้างนะครับผมจะเป็นการ กันซึมช่องชั้นนะครับผมนี่เลยนะครับด้านข้างนะครับผมตัวนี้นะครับมีลายการ์ตูนน่ารักนะครับนี่ช่วยหมากนะครับด้านหน้าด้านล่างนะครับผมนะครับน้องๆชายดีแน่นอนนะครับด้านในนะครับจะเป็นแบบนุ่มแบบนี้เลยนะครับมีความชุ่มชื้นนะครับซึ่งพื้นจะบางนะครับแพมเพิร์สตัวนี้จะบางแต่ดูดซับน้ำได้ดีมากเลยนะครับใครที่มีลูกๆอยู่นะครับผมแนะนำเลยนะครับกดได้เลยที่ตาคาเรื่องนี้นะครับสินค้าของเขาเจ๋วจริงๆครับผมสวัสดีครับ